การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานของปรัชญาคิดเป็น สามารถส่งเสริมให้คนในชุมชนเรียนรู้ตลอดชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบัน สร้างอัตลักษณ์ให้ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้สู่ความพอเพียง เป็นจุดมุ่งหมายที่ทางกศน.ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานตลอดระยะเวลากว่า สิบสาม ปี
กศน.ตำบลหนองจอมนี้ได้มาตั้งสถานที่อยู่ที่วัดฟ้ามุ่ยของเรานี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสาม ปี ผลที่ทางด้านกศน.ของเรานั้นได้มาตั้งอยู่ตรงจุดๆนี้ ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของทางด้านชุมชนของเราก็เป็นส่วนมากหนึ่งที่ทางวัดเห็นว่าการศึกษากศน.มาลงจุดที่ทางวัดของเรานี้ก็มีในการช่วยที่เราจะได้ส่งเสริมสนับสนุนของทางด้านการเรียนและการศึกษาของเด็กและเยาวชน เพราะเรารู้ดีว่ากศน.นี้เป็นทางเลือกหนึ่งของทางด้านการศึกษา เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กที่มีไม่มีความพร้อมที่จะเรียนทางด้านข้างนอกก็ดี ที่ทางด้านการศึกษานั้น เขาเองมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาที่เรียนไม่จบก็ดี แต่ว่าทางวัดและทางกศน.นี้ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งให้กับเด็กและเยาวชนเหล่านั้นให้มาศึกษาให้มีความรู้
การส่งเสริมความรู้ที่กศน.ให้กับชุมชนในทุกมิติ ผสมผสานกับภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของหลักการที่หลายฝ่ายเรียกว่าบวร
ที่ได้ให้การสนับสนุนนั้น เพราะเห็นความประโยชน์ของการศึกษาและทางด้านชุมชน ทั้งทางด้านผู้สูงอายุ ทั้งทางด้านอะไรเอง กศน.ก็มีส่วนมาช่วยทางด้านสนับสนุน เกี่ยวกับด้านการอาชีพต่างๆของกลุ่มแม่บ้าน ทางผู้สูงอายุก็จะมีการจัดในการทางด้านการอบรมให้ความรู้ให้ธรรมะเกี่ยวกับทางด้านของผู้สูงอายุ อันนี้ก็ถือว่าชุมชนของเรานั้นก็มีส่วนร่วมกับทางด้านกศน.ที่เรานั้นจะได้พัฒนาชุมชนของเราให้มีความยั่งยืน หรือว่าให้มีความกลมเกลียว มีความสามัคคีซึ่งกันและกันเหมือนกับในสมัยแต่ก่อนเมื่ออดีต ที่เราเรียกว่าบวร ก็คือบ้าน วัดและโรงเรียนจะต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน
พระคุณเจ้าพระเจ้าอาวาสนี่ให้ เอ่อเรียกว่า ตึก ศาลาเลยนะคะสองชั้นนะคะทั้งหลังเลยนะคะมีประมาณหลายห้องประมาณเกือบสิบห้องนะคะให้เป็นศูนย์กศนตำบลนะคะซึ่งก็ได้ไปเยี่ยมมานะคะมีคุณครูกศน อยู่แล้วก็พระคุณเจ้าก็ได้ให้การสนับสนุนนะคะมาช่วยสอนอบรมเด็กด้วยแล้วก็ มีการฝึกอาชีพชุมชนนะคะได้รับความร่วมมือจากชุมชนจากกำนันนะคะจากนายกนะคะก็เป็นศูนย์กศนตำบลที่ ถือว่ามีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ สามารถพัฒนาทั้งในเรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็การฝึกอาชีพให้กับชุมชนใน บริเวณโดยรอบ วัดฟ้ามุ่ยแล้วก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบได้เป็นอย่างดีค่ะ
ที่เรานั้นก็สมควรที่จะให้การศึกษาให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามว่าเราได้ให้อะไรเกี่ยวกับทางด้านกศนบ้าง แต่เราควรที่จะเราจะได้รับอะไรจากกศน แต่เราควรเราควรที่จะให้คำว่าเรานั้นได้มอบอะไรให้กับเด็ก เรานั้นได้มอบอะไรให้กับเยาวชน เพราะฉะนั้นวัดฟ้ามุ่ยของเรานี้ก็จะถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่เรานั้นมีโอกาสที่จะได้มอบสิ่งดีๆให้กับชุมชน มอบสิ่งดีๆให้กับเยาวชน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องช่วยกัน จรรโลงในทางด้านบวร คือวัดและโรงเรียนให้มีความกลมเกลียวกันช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ที่นั่นจะเป็นศูนย์รวมการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่อยู่ในรอบนั้นเพราะจะมีส่วนกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมก็จะไปทำในลานวัดตรงนั้นเพราะจะมีทั้งพระทั้งชาวบ้านทั้งกรรมการฐานศึกษาทั้งนักเรียนกศนร่วมกันทำ จุดนั้นก็คือเราจะอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยมีการส่วนร่วมทุกคนโดยใช้กศน ในวัด เป็นฐานในการที่จะพัฒนานะครับ
แล้วก็คาดว่าคาดว่าก็คงจะมีการขยายนะคะเพราะว่าเป็นการส่งเสริมบวรนะคะคนมาทำบุญก็ได้มา เรียนรู้ที่กศนทั้งฝึกอาชีพทั้งพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำกิจกรรมด้วยกัน
อนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ก็คือเป็น สถานศึกษาชุมชนศาสนานะคะเข้ามาบูรณาการร่วมกันค่ะ
ศูนย์รวมจิตใจ ผู้สูงอายุก็เป็นเป็นเป้าหมายใหม่ที่จะต้องกำลังดำเนินการอยู่แล้วก็คือว่าที่นั่นเมื่อคนคนผู้สูงอายุก็จะมาพบกันทำบุญอยู่แล้วก็มาเสริมที่กศนทำบุญในเรื่องอาชีพทักษะฝีมือเพื่อจะได้เรียนรู้ฝึกทักษะมือนะครับทักษะสมองแล้วก็สังคมมิติที่เกิดความสุขที่ได้เจอกันอันนี้ก็คือถือว่าเวทีที่กศนตำบลที่อยู่ในวัดนี้จะเป็นฐานที่สำคัญที่จะให้คนได้มาโดยเฉพาะผู้สูงอายุได้มาพบปะหารือกันพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายคนในชุมชนนั้นสังคมนี้โดยโดยบ้านวัดโรงเรียนจะเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมในที่สุดในหลักการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้มอบหมายตรงนี้ไงนะครับครับ
เพราะฉะนั้นการศึกษานี้เราจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนนั้นก็ควรที่ให้ที่ควรจะให้การศึกษาไม่จำเป็นเฉพาะทางวัดฟ้ามุ่ยหรือว่ากศน กศนทุกศูนย์ทุกที่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ชุมชนตำบลหนองจ๊อมแห่งนี้เข้มแข็งได้ด้วยการส่งเสริมให้คนมีปัญญา ใช้พระพุทธศาสนา ขัดกล่อมจิตใจ ให้ผู้ใหญ่รวมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นนั้น ก็เพียงมุ่งหวังว่า เยาวชนรุ่นต่อไป จะได้เป็นคนดีและคนเก่งไปพร้อมๆกัน ณัฐวุฒิวากดวนถ่ายภาพบทโทรทัศน์ลำดับภาพ ธนพัฒน์ขุนเทพรายงาน